สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้ ม็อบคณะราษฎร ประชิด บุกทำเนียบ เคลื่อนฝ่าแนวตำรวจเผชิญหน้ากลางแยกนางเลิ้ง เจอบล็อกไม่ให้ข้ามสะพานผ่านฟ้า จากกรณีกลุ่มคณะราษฎรได้ประกาศจัดการชุมนุมในวันที่ 14 ตุลาคม ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนิน โดยเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการควบคุมตัวไผ่ดาวดิน แกนนำกลุ่มดาวดินและนายชัยอมร แก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่เดอะบอททอมบู ซึ่งนำทีมมาตั้งหลักปราศัยก่อนการชุมนุม โดยมีผู้ถูกจับกุม 21 ราย ทำให้ในวันที่ 14 ตุลาคม ทางแกนนำได้มีการเปลี่ยนเวลานัดหมายเป็นเวลา 8 นาฬิกา โดยล่าสุดเมื่อเวลา 13:55 น.วันที่ 14 ตุลาคม นายอานนท์นำพาแกนนำคณะราษฎรได้ประกาศเคลื่อนขบวนไปทำเนียบรัฐบาล ในเวลา 14:30 น.เป็นต้นไป โดยขณะนี้ผู้ชุมนุมของคณะราษฎรเต็มพื้นที่แยกคอกวัว และอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จากนั้นเวลา 14:30 น.นายอานนท์ได้ขึ้นรถปราศัยนำผู้ชุมนุมมุ่งหน้าไปยังทำเนียบรัฐบาล โดยมีการ์ดตั้งแถวบริเวณด้านหน้าถึง2ชั้น พร้อมหน่วยสันติวิธีโดยแกนนำขอให้ตำรวจอย่าตั้งแนวขวางการเคลื่อนชุมนุม และเชิญคนใส่เสื้อเหลืองมาร่วมด้วย เมื่อมาถึงบริเวณสะพานผ่านฟ้า ซึ่งเจ้าหน้าที่ตั้งแนวขวางอยู่ พร้อมจอดรถเมล์ขวางไว้อีกชั้น ผู้ชุมนุมได้ขอให้เจ้าหน้าที่เปิดทางให้และถอยแนว อย่าขัดขวางประชาชน จากนั้นผู้ชุมนุมยังได้นำกล้วยที่เตรียมมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย ต่อมาเวลา 14:40 น.แกนนำผู้ชุมนุมได้เข้าเจรจากับเจ้าหน้าที่เพื่อขอให้เปิดทางและเคลื่อนการชุมนุมไปยังทำเนียบรัฐบาล โดยผลการเจรจาเจ้าหน้าที่ยินยอมให้ผู้ชุมนุมเคลื่อนการชุมนุมไปทำเนียบ ซึ่งผู้ชุมนุมได้ข้ามสะพานผ่านฟ้า มุ่งหน้าเข้าถนนนครสวรรค์ พร้อมขอเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน อย่าขัดขวางประชาชน ซึ่งตลอดเส้นทางพบเจ้าหน้าที่นำแผงเหล็กมาตั้งขวางในซอยที่จะทะลุข้ามไปยังถนนราชดำเนินตลอดแนว จากนั้นเวลา 15:15 น.ผู้ชุมนุมได้เคลื่อนผ่านถนนนครสวรรค์มายัง ย่านตลาดนางเลิ้งเพื่อเตรียมข้ามสะพานเทวกรรมรังรัก ไปยังทำเนียบรัฐบาลโดยมีกำลังตำรวจบชพ.5 ตั้งแนวอยู่บนสะพานและรถจอดขวางทางอยู่ 4-5 คัน จากนั้นแกนนำผู้ชุมนุมได้เข้าเจรจากับตำรวจเป็นด่านที่ 2 เพื่อขอให้เปิดทางเคลื่อนการชุมนุม โดยแกนนำผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาเจรจานานประมาณ 20 นาที แกนนำจึงนำมวลชนและรถเครื่องขยายเสียง มุ่งหน้าเข้าถนนพิษณุโลกไปที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์พร้อมแจ้งกับมวลชนว่าจะชุมนุมอย่างสันติไม่ปะทะกับใคร จากนั้นผู้ชุมนุมได้มาหยุดบริเวณก่อนถึงแยกนางเลิ้ง เนื่องจากด้านหน้ามีแนวตชด.มาขวางอยู่ พร้อมรถบัสเพื่อสกัดไม่ให้มุ่งไปทำเนียบ เดือดแยกนางเลิ้ง แกนนำเจรจาฝ่าแนวกั้นร่วม 30 นาทีไม่เป็นผลทนไม่ไหว เขย่ารถบัส คนเริ่มเป็นลม แพทย์เริ่มวิ่งช่วยเหลือต่อมาเวลา 15:40 น.แกนนำส่งตัวแทนออกมาเจรจาอีกครั้งเป็นเวลาเกือบ 20 นาที โดยผู้ชุมนุมบางส่วนพยายามผลักรถบัสที่ขวางทาง เพื่อแสดงความไม่พอใจเนื่องจากการเจรจาไม่เป็นผลอีกทั้งยังมีผู้ชุมนุมสูงอายุหลายรายเริ่มเป็นลม ก่อนได้รับการดูแลอย่างทันท่วงที โดยเจ้าหน้าที่ได้ส่งเปลพร้อมแพทย์เข้าช่วยเหลือ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เหนื่อยก็ต้องสู้ๆครับ ตามมาครับ เอาให้จบ 16 ตุลาไปเลย เบื่อสุดๆแล้วพี่น้อง พวกมันอยู่ต่อไป ไม่มีอะไรดีเลย นี่แค่ส่วนน้อยนะ เดี๋ยวคงตามกันมาอีกเยอะ แนวร่วมภาคอีสานมากันหรือยัง และภาคอื่นๆมากันครบไหมครับ พวกเราต้องทำให้พวกมันกลัวให้ได้ สู้ๆครับ ต้องเอารัฐบาลแบบนี้ และนายกไม่มีสมองออก เป็นนายกอะไรวะ มีแต่ประชาชนตกงานไม่มีกินประเทศชาติ จนลง คนจนก็เยอะ ใครที่บอกว่าหยิบมือออกมาดูซิว่าเท่าไหร่ เขามาเพื่อให้นายกลาออกก็เท่านั้น ถ้าออกมันก็จบ เขาก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้ว พร้อมใจกันมา ไม่จ้างบังคับมาเหมือนบางกลุ่ม ต่างกันเยอะ ตำรวจจงเปิดทางให้พวกเขานะครับ ควรจะแยกแยะในเหตุการณ์วันนี้ประชาชนเขาทำถูกแล้ว ขอให้ปลอดภัยระวังด้วยนะคะ ไม่สะทกสะท้านบ้างเลยหรือไร ถ้าเป็นคนปกตินี่เขาลาออกไปแล้ว ข่าวล่าสุด งานนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันปะทะเดือด เสื้อเหลืองคณะราษฎรเผชิญหน้า ปาของลอยว่อน โดยบรรยากาศบริเวณหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร 2513 ทยอยมาร่วมการชุมนุมและยึดผิวถนนราชดำเนินกลางฝั่งขาเข้าไว้ได้ ตามเจตนารมณ์ของผู้ชุมนุมที่ต้องการ พื้นที่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ หน้าโรงเรียนสตรีวิทยา โดยที่กลุ่มคนสวมเสื้อเหลืองอยู่บริเวณรอบๆและอีกฝั่งของถนน โดยต่อมาเมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 14 ตุลาคมเริ่มมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกลุ่มคณะราษฎรที่ปักหลักชุมนุมบริเวณรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ปรากฏว่าได้มีการผู้ชุมนุมตั้งแถวเรียงกันเป็นหน้ากระดาน มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย นอกจากนี้ได้มีการแบ่งเวทีปราศัยบนรถเคลื่อนที่เป็น 3 คัน โดยรถปราศัยคันหน้าสุดได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมอยู่บริเวณหลังแนวกาดและให้นั่งลงกับพื้น ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตั้งแถวเป็นหน้ากระดาน เพื่อขวางบริเวณถนนราชดำเนิน มุ่งหน้าถนนผ่านฟ้า ปรากฏว่าได้มีการปรับขบวนแถวขนานไปกับถนนราชดำเนิน จากนั้นในเวลา 13:05 น.ได้มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มคนเสื้อสีเหลืองกับผู้ชุมนุมกลุ่มคณะราษฎร บริเวณหน้าร้านเมธาวลัยหรือสอนแดง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รีบวิ่งเข้าไปห้าม เพื่อไม่ให้มีการปะทะ แต่ปรากฏว่ายังมีการขว้างปาสิ่งของเช่น ขวดน้ำพลาสติก แก้วน้ำพลาสติก เปลือกผลไม้ รองเท้าและร่ม ไปมาระหว่างสองฝั่ง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้นำรถขยายเสียงออกมาระบุว่าขอให้ทุกฝ่ายอยู่ในความสงบ อย่าให้เกิดความรุนแรงขึ้น ขอให้ช่วยกันให้ความร่วมมือ จากนั้นเวลา 13:15 น.เจ้าหน้าที่จึงควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ โดยได้นำแผงเหล็กมากั้นและตรึงกำลัง ไม่ให้มีการเผชิญหน้ากันและเปิดพื้นที่เพื่อให้รถสัญจรไปมาได้ ซึ่งพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย1ราย เป็นการ์ดของฝั่งผู้ชุมนุม นอกจากนี้สถานการณ์เป็นไปอย่างเคร่งเครียดเนื่องจากปริมาณผู้ชุมนุมเริ่มเพิ่มปริมาณมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ชุมนุมกลุ่มคณะราษฎรอยู่บริเวณรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปจนถึงแยกคอกวัว ส่วนประชาชนที่เดินทางมารับเสด็จเริ่มเพิ่มปริมาณเต็มพื้นที่สองฝั่งถนน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ใครสร้างสถานการณ์ ใครตั้งใจให้ม็อบมาเผชิญหน้า ใครตั้งใจทำร้ายประชาชน แม้ไอ้พวกเลวเสื้อเหลืองมีแต่ทหารเอามาชนประชาชน ถ้าเสื้อเหลืองทำร้ายผู้ชุมนุมก็คงไม่ผิด ผู้ชุมนุมต้องอดทนนะ อย่าใช้อารมณ์ ทำไมพี่ๆเสื้อเหลืองเขาทรงผมเดียวกันหมดเลยนะครับ นั่นล่ะสิ่งที่ระบอบชั่วๆนี้มันทำมาตลอด ให้ประชาชนทำร้ายทำลายกันเอง ระบอบส้นเท้าถึงได้อยู่รอดมาได้ถึงปัจจุบัน แบ่งแยกประชาชนแล้วปกครอง คนที่ใช้ความรุนแรงคือรัฐบาล ทนไม่ไหวแล้วโว้ย พี่ป้าน้าอาควรออกมาเคียงข้างน้องๆนักศึกษา ให้มันรู้ว่าเราจะไม่ทนกันอีกต่อไป มีแต่แก่ๆครับเสื้อเหลืองเดี๋ยวก็เป็นลมกลับบ้านกันหมดแล้ว เอาทหารใส่เสื้อเหลืองแล้วไปล้อมแบบนั้นมันก็เห็นเจตนาอยู่แล้วนะว่าต้องการอะไร เสื้อเหลืองไปคัดมาจากหน่วยไหนบ้างรายงานมาสิทำไมหัวเกรียนจัง หัวเกรียนทุกคนเลยเผลอๆเหน็บปืนมาด้วยกันมั้งเนี่ย ระยำที่สุดเท่าที่เคยมีมาตั้งใจจัดม็อบมาชนม็อบให้ประชาชนตีกันเอง มีหน่วย IO คอยปลุกปั่นข่าวให้คนทะเลาะกัน ยังมีความเป็นคนอยู่ไหม ม็อบเสื้อเหลืองพกอาวุธไปด้วยโคตรจะถอยเลย อยากทราบนะครับว่าเสื้อเหลืองใครจัดตั้งมา หัวเกรียนก็มีอะไรกันครับเนี่ย เอาทหารเกณฑ์มาทำเป็นเสื้อเหลืองหน้าอัปยศสิ้นดีหมดปัญญากันแล้วหรือ ม็อบเสื้อเหลืองทรงผมนี้เหมือนทรงตำรวจทหารเลยนะ เสื้อเหลืองมีแบบที่ว่าทหารตำรวจแทรกมามีไหมคงมีนะ เหมือนเมื่อก่อนไง ม็อบชนม็อบทหารมาสลายการชุมนุมเท่ากับเข้าแผนเผด็จการเป๊ะๆ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และแนวหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ